ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจือพาเลาะนะครับ มื้อนี้ก็มาเลาะไฮ่เลาะนา เลาะไฮ่เลาะนาเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ อันนี้กอหน่อไม้นี่เป็นกอหน่อไม้ เขาเอิ้นหน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้เลี้ยงน้อง มานี่เป็นต้นอีผุก อีผุกนะครับ ภาษาภาคกลางมันเอิ้นดีบุก เพิ่นจะกินหัวมันเนาะครับ ภาคกลาง ภาคเฮาจะกินต้นมันกับกินไอ้ที่เป็นหมาก <coughs> ที่ลำเป็นหมากเป็นดอก มันเป็นขับมูลอิสระ เฮ็ดให้เฮาต้านโรคมะเร็งนะครับ ดีบุก ดีบุก กินแล้วมันบุกพยาธิออก หน่อไม้อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ หน่อไม้บง หน่อไม้บงหรือหน่อไม้ลาย หน่อไม้อันนี้จะเกิดเองนะครับ จะเกิดเองเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าผู้เขาเจ้าบ่มีเขาเจ้าก็อาจจะปลูกก็ได้ แต่อยู่ในที่ผมนี่บ่ได้ปลูก เพราะว่านกหนูผู้ปีกนี่ล่ะคาบมา มันเกิดเอง เกิดจากไอ้หมากมัน ที่มันตายขีเป็นหมากก็ลมพัดมาปลิวมา หรือนกคาบมา อันนั้นกอนั้นเป็นกอหน่อไม้สังไพร อันนี้ก็ไผ่ ไผ่ลาย ไผ่บงนะครับเนาะ ครับ หลายอยู่ กินบ่หมดดอกครับ <laughs> หลายพอสมควรอยู่นะครับเนาะ หน่อไม้ หนองสานี่บัวกำลังขึ้น วิธีการปลูกบัวนี่ก็ให้ปลูกไว้ฝั่งน้ำนะครับเด้อ ปลูกไว้ฝั่ง เดี๋ยวฮากมันจะแทงลงไปเอง มันปลูกใส่ในน้ำได้ ปลูกใส่ในน้ำบ่ใหญ่ มันตายเปื่อย ปลูกไว้แต่ฝั่งน้ำครับ หน่อไม้ก็นี่นะครับเนาะ บัวปลูกไว้ได้ โอ้ย หลายปีแล้วครับนี่ บ่แม่นน้อยๆ ปี มันบ่ตายง่ายเด้ ยามแล้งบ่มีน้ำมันก็อันนั้นไป ยามฝนมันก็ขึ้นมา นี่ต้นผักหวานนะครับเนาะ โอ้ แสงแดด ผักหวานป่ากำลังงาม เก็บไปกินได้ <coughs> ผักหวานป่านี่ปลูก เอามาปลูกนะครับ ซื้อเบี้ยมันมา นี่บักเขืออีหยังนี่ บักเขือคืนเทียนี่มันเกิดเองนะครับ ครับ ก็พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ คันสิเบิ่งเบิดนี่ก็หลายเติบ ในพื้นที่หม่องนี้ 2 ไร่ ก็มีต้นยูคาแหน่ มีต้นไม้ต่างๆ แหน่ ก็มีกอหน่อไม้ หน่อไม้ที่นำมาปลูกก็คือหน่อไม้ไร่ เอาเบี้ยมาปลูกกับหน่อไม้เปราะนะครับ แล้วก็ทางข้างๆ มันก็ปลูกหญ้าแขมหรือหญ้ายูไว้เฮ็ดฟอย <coughs> ครับ นี่มีเวลาเที่ยวหน้าสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ